ชื่อสุธีปรีชาวุฒินะครับ เป็นเกษตรกรทำสวนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ก็เกิดในสวนโตในสวนแล้วก็เห็นภาพของเกษตรกรที่แบบต้อง พ่นยาฆ่าแมลง เพื่อให้ผลผลิตเนี่ยมันสวย เราเจอว่าพ่อหมดแรงในสวน แล้วก็ไปหาหมอหมอพอตรวจนู่นตรวจนี่ก็ปรากฏว่าค่าสารเคมีในเลือดเนี่ยมันสูงเกินมาตรฐานนะครับ อันนั้นก็เริ่มเป็นจุดเปลี่ยนและพอเราโตขึ้นเราได้ไปในกรุงเทพเราได้ไปเจอกับคนกินจริงๆเขาก็ต้องการของที่มันอร่อยแล้วก็ของที่ดีนะครับเราก็เริ่มกลับมาคิดว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราคอนเน็กกับคนกินได้เนี่ย วิธีการทำมันจะเปลี่ยนโดยสิ้นเชิง ครั้งแรกที่เราได้ข้อมูลแล้วก็คิดว่าจะเข้าอบรมกับ ITC เนี่ยคือเราดูว่าใครอบรมแล้วเขาจะมาสอนเราทำมังคุดหรืออย่างไร เราก็ไปดูจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเขาไม่ได้มาสอนเราทำมังคุดไง แต่เขาสอนระบบวิธีการวิธีคิดแล้วก็มาตรฐานที่เรายังไม่รู้จักก็คือของมาตรฐานของ EU ของมาตรฐานอะไรเขาก็มานั่งเปรียบเทียบให้เราฟังซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำอยู่ในมาตรฐานของ Organic Thailand มาแล้วประมาณ 7-8 ปี ความรู้ที่ได้จากการอบรมอะโดยส่วนตัวมองเลยนะว่าสิ่งที่เราได้แล้วเราต้องปรับปรุงมากๆเนี่ยมันจะอยู่ในประเด็นของการสอนให้เป็นวิทยากรถ้าในเรื่องของแปลงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเข้าใจกฎระเบียบก็มีไปแต่ว่าวิธีการยังไงมันก็ต้องเป็นของเราเพราะว่าแปลงเนี้ยปริมาณน้ำฝนความชื้นสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคือของเรายกตัวอย่างอย่างเช่นในแปลงเนี่ยเราจะจัดการแปลงโดยที่ผสมผสานพืชแต่ละชนิดเราก็จะดูว่าจริงๆพืชชนิดไหนเอามาปลูกแล้วศัตรูพืชเป็นคนละชนิดกับผลไม้ของเราคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราเริ่มทำเราก็มองเรื่องใกล้ตัวแต่พอระยะเวลาผ่านไปเราโตขึ้นแล้วคนที่ทำอินทรีย์ก็มีมากขึ้นด้วยเช่นกันที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องการแปรรูปพอผลผลิตมันเริ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็บอกเอ๊ะเราจะยืดเวลาในการจำหน่ายได้อย่างไรเราก็โอเคเราก็เลยแบบเซตเรื่องการแปรรูปขึ้นมาส่วนใหญ่เป็น pre-order จากคนกินที่กินมังคุดของเราในฤดูเนี่ยแหละแต่พอมังคุดเราหมดปุ๊บเขายังมีความต้องการจะกินมังคุดต่อดังนั้นก็เลยออกมาในรูปแบบนี้เขาก็จะ pre-order ในแต่ละสัปดาห์